สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพอดแคสต์ศูนย์ให้การปรึกษาและประสานงานระบายศิลป์ รับฟังความรู้และบทความดีๆ ในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย สวัสดีค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่า ความสุขนั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิต และความเจริญก้าวหน้าของมนุษย์ แต่ท่ามกลางสภาพสังคมที่มีการเร่งการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และมีการแข่งขันสูงนั้น อาจจะทำให้หลายๆ คนมองข้ามสิ่งที่เรียกว่า ความสุขไปค่ะ ทำให้พวกเขาลืมที่จะหาความสุขให้แก่ตัวเอง ลืมมองความสุขของคนรอบข้าง และลืมคิดถึงการมอบความสุขให้แก่คนอื่น ดังนั้น วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม เป็นวันแห่งความสุขสากล เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับจิตวิทยาแห่งความสุขกันค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสุข ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญในการดำรงชีวิต และสร้างเสริมสุขภาพกาย และจิตที่ดีให้แก่ตนเองและคนรอบข้าง ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม คศ สองพันสิบสอง สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในหกองค์กรหลักของ ยู เอ็น จึงมีมติในการก่อตั้งวันแห่งความสุขสากล หรือ The International Day of Happiness ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีค่ะ ที่มาของวันความสุขสากล ความคิดริเริ่มของการประกาศวันแห่งความสุขสากลนั้น มีต้นแบบความคิดมาจากประเทศภูฏาน ซึ่งเป็นประเทศที่ประชากรมีความสุขมากที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ และเนื่องในวันครบรอบวันแห่งความสุขสากล สหประชาชาติได้เชิญประเทศสมาชิก ทั้งองค์กรระหว่างประเทศ และระดับภูมิภาค และภาคประชาสังคม รวมถึงองค์กรที่ไม่ใช่ภาครัฐ และภาคบุคคล มาร่วมประชุมหารือ ถึงพิธีที่เหมาะสมในด้านการศึกษา และกิจกรรมเพื่อเพิ่มความตระหนักในวันแห่งความสุขสากลนี้ด้วยค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์สำหรับวันแห่งความสุขสากลได้แก่ หนึ่ง เพื่อให้ทุกคนได้ร่วมเฉลิมฉลอง รวมถึงตระหนักถึงความสุขอันเป็นเป้าหมายพื้นฐานของมนุษย์ อีกทั้งความสุขยังเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของมนุษย์ด้วยค่ะ สอง เพื่อเรียกร้องให้แต่ละประเทศผลักดันและเข้าถึงนโยบายสาธารณะที่จะเพิ่มความสุขให้แก่ประชาชนค่ะ รายงานความสุขโลกประจำปี สองห้าหกห้า สหประชาชาติโดยเครือข่ายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ได้จัดทำแบบสำรวจวัดระดับความสุขในประเทศทั่วโลก ในชื่อรายงานความสุขโลก หรือ World Happiness Report ซึ่งวัดจากปัจจัยรอบด้านที่ส่งผลให้เกิดความสุขของประชากรในประเทศนั้น สำหรับการจัดอันดับนั้นจะใช้ หก ตัวแปรประกอบไปด้วย หนึ่ง รายได้ จี ดี พี ต่อประชากร สอง อายุขัยของประชากรที่มีสุขภาพดี สาม การรับรู้ถึงการทุจริตในสังคม สี่ เสรีภาพในการใช้ชีวิต ห้า ความอบอ้อมอารี หก การได้รับการสนับสนุนทางสังคมค่ะ โดยสหประชาชาติได้เผยแพร่รายงานความสุขโลกประจำปี สองห้าหกห้า ที่เก็บรวบรวมข้อมูลความสุขเฉลี่ยของประชากรทั่วโลก ระหว่างปี สองห้าหกสอง ถึง สองห้าหกสี่ พบว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีส่วนในการส่งผลกระทบต่อความสุขผ่านทั้ง หก ตัวแปร โดยในปีนี้มีการจัดอันดับทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก ประเทศ โดยอันดับหนึ่งเป็นประเทศฟินแลนด์ ยังคงดำรงตำแหน่งเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกติดต่อกันปีที่ห้าค่ะ สอง เดนมาร์ก สาม ไอซ์แลนด์ สี่ สวิตเซอร์แลนด์ ห้า เนเธอร์แลนด์ ส่วนอันดับสุดท้ายนะคะ เป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ประเทศที่มีความสุขน้อยที่สุดนั่นก็คือ อัฟกานิสถานค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ ยังอยู่ที่อันดับที่ หกสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งอยู่ในช่วงกลางของตารางนั่นเองค่ะ แล้วทุกคนทราบกันไหมคะว่า ความสุขคืออะไร นักจิตวิทยาชื่อ วีนโฮเฟน ได้ให้นิยามความสุข ว่าหมายถึง การประเมินของแต่ละคนว่าชื่นชอบชีวิตโดยรวมของตนเองมากแค่ไหน การที่เราบอกว่าเรามีความสุข จึงหมายถึงเรารู้สึกชอบ หรือพึงพอใจกับชีวิตของเรานั่นเอง คนที่มีความสุขนั้นเป็นคนที่แทบจะไม่รู้สึกวิตกกังวลกับชีวิตของตนเอง ชอบ สนุกสนาน เมื่ออยู่กับเพื่อนฝูง และชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆ มีอารมณ์ที่มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ขึ้นลงง่าย และมักว่าตนจะได้พบสิ่งดีๆในอนาคต ส่วนคนที่ไม่มีความสุขนั้น มักจะรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองย่ำแย่ ไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น หรือถึงขนาดคิดฆ่าตัวตายก็มี เพราะฉะนั้นความสุขจึงเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเรานั่นเองค่ะ สำหรับแนวคิดทางจิตวิทยาที่เกี่ยวกับความสุข ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด แนวคิดนี้ถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม นั่นก็คือ หนึ่ง ทฤษฎีเกี่ยวกับเป้าหมาย หรือความต้องการของตนเอง นักจิตวิทยากลุ่มนี้คือ ซิกมันด์ ฟรอยด์ และ อับราฮัม มัสโล โดยอธิบายแนวคิดนี้ว่า การที่บุคคลลดความตึงเครียด หรือความพึงพอใจในความต้องการที่จำเป็นของตนลดลง จะทำให้บุคคลนั้นไปสู่ความสุขได้ค่ะ สอง ทฤษฎีการทำกิจกรรม หรือกระบวนการทำกิจกรรมต่างๆ โดยอธิบายว่าบุคคลที่มีโอกาสทำกิจการหรือกิจกรรมต่างๆที่ตนเองสนใจ และสอดคล้องกับทักษะ ความถนัด หรือศักยภาพของตนเอง ก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ สาม ทฤษฎีบุคลิกภาพ และพันธุกรรม นักจิตวิทยากลุ่มนี้ได้แก่ คอสตา แมคเคย์ วัตสัน ได้มีความคิดและอธิบายว่าความสุขเป็นสิ่งที่มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงง่ายๆ เนื่องจากความสุขจะสัมพันธ์กับบุคลิกภาพและพันธุกรรมค่ะ โดยจากที่กล่าวมาข้างต้น เป็นแนวคิดเกี่ยวกับความสุข โดยอธิบายด้วยศาสตร์ทางจิตวิทยาในยุคแรกๆ ซึ่งมีการพัฒนาเรื่อยๆ จนมาถึงยุคปัจจุบัน พบว่ามีการพัฒนาแนวคิดใหม่ เรียกว่าจิตวิทยาเชิงบวก หรือ Positive Psychology เป็นแนวคิดที่มุ่งเน้นศึกษาการบ่มเพาะความแข็งแกร่ง ความสำคัญ ประสบการณ์ที่ดี รู้สึกมีคุณค่า มีความสุขในทุกๆด้าน จึงเป็นศาสตร์ทางเลือกใหม่ ที่มุ่งเน้นพัฒนาบุคลิกภาพของบุคคลให้มีความสุข ทั้งนี้ พื้นฐานของความสุขได้จากการพัฒนาตนเอง มีมุมมองชีวิต และวิธีคิดต่อโลกในเชิงบวกค่ะ การดำรงชีวิตอย่างมีความสุขของบุคคลนั้น ย่อมประกอบด้วยสองระบบสำคัญได้แก่ หนึ่ง จิต หรือ Mind เป็นลักษณะทางนามธรรม เป็นสิ่งละเอียดอ่อน ไม่มีตัวตน ไม่มีน้ำหนัก สังเกตไม่ได้ เป็นอัตนัย จิตเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้เกิดพฤติกรรม หรือการกระทำต่างๆ จิตที่สงบสุข อารมณ์ดี เบิกบาน แจ่มใส จะส่งผลให้ร่างกายมีความสุขค่ะ สอง กาย หรือ body มีลักษณะเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ เป็นชีวภาพ มีการทำงานที่เป็นระบบ สังเกตได้ มีการแสดงออกทางคำพูด ท่าทาง มีการกระทำที่เป็นสื่อกลาง บ่งบอกความรู้สึกภายในจิตใจค่ะ แนวคิดนี้อธิบายได้ว่า กายและจิตมีอิทธิพลต่อกัน บุคคลที่มีการทำงานของกายและจิตที่สมดุลกัน ย่อมจะประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้าตามเป้าหมายของชีวิต และจะเป็นบุคคลที่ตื่นตัว รู้ทันความคิด การกระทำ และคำพูดของตนเอง กล่าวโดยสรุปก็คือ แนวคิดนี้เน้นการนำจุดแข็งของคนมาเป็นจุดศูนย์กลาง ปรับวิธีคิดให้เป็นบวก โดยสามารถกล่าวถึงรูปแบบความสุขตามหลักจิตวิทยาเชิงบวกได้ดังนี้ หนึ่ง ความสุขขั้นแรก หรือชีวิตมีสุข หมายถึงการที่ความสุขจากเปลือกนอก หรือสิ่งรอบตัว อาจจะเป็นการได้ครอบครองสิ่งที่ตัวเองรัก การได้ไปดูหนังกับเพื่อน แต่ความสุขประเภทนี้ไม่ยั่งยืน จะมีความสุขเป็นเพียงแค่ช่วงแรกๆ สอง ความสุขขั้นที่สอง หรือชีวิตที่ดี หมายถึงการที่บุคคลได้ทำอะไรแบบจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นได้ไม่เบื่อหน่าย อาจทำในสิ่งที่ชอบแล้วจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น แล้วมีความรู้สึกว่าเวลานั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว สาม ความสุขขั้นที่สาม หรือชีวิตที่มีความหมาย หมายถึงการที่เราได้ทำในสิ่งที่รัก สิ่งที่ชอบ แล้วสิ่งนั้นส่งผลให้เกิดความสุขกับคนรอบข้าง สรุปได้ว่า การสร้างความสุขแบบยั่งยืนตามแบบแนวคิดนี้ คือการที่บุคคลได้ทำอะไรในตนเองรัก และแบ่งปันให้กับคนอื่นให้ได้มีความสุขด้วยค่ะแล้วถ้าอยากจะทำตัวให้มีความสุขมากขึ้น จะต้องทำอย่างไร บุคลิกลักษณะแรกของคนที่มีความสุขคือ เป็นคนที่นับถือตนเองสูง ซึ่งหมายถึงว่าเป็นคนที่ชอบตัวเอง มองตัวเองในแง่บวก เช่น มองว่าตัวเองมีเสน่ห์ เข้ากับผู้อื่นได้ดี ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ลักษณะที่สอง คือการรู้สึกว่าตนเองควบคุมชีวิตของตัวเองได้ เป็นคนที่เชื่อว่าชีวิตเป็นของเรา จะดี จะร้าย จะประสบความสำเร็จหรือไม่ อยู่ที่ตัวเราไม่ต้องรอโชคชะตา ซึ่งนักจิตวิทยาพบว่าคนที่เชื่อแบบนี้จะเรียนหรือทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จ และก็สามารถแก้ไขปัญหาความเครียดของตัวเองได้ดีค่ะ ลักษณะที่สาม คือการมองโลกในแง่ดี ไม่ว่าจะทำอะไร ก็มองหาในแง่มุมที่ทำให้ตัวเองมีกำลังใจ สามารถทำงานสำเร็จได้ ถ้าต้องเจองานใหม่ หรือที่เรียนใหม่ ก็จะมองว่าตัวเองทำได้ดี สามารถทำได้ ลักษณะที่สี่ คือการเป็นคนที่เปิดเผย เป็นคนที่ชอบแสดงความรู้สึกของตนเองค่ะ เพราะฉะนั้น ลองมาเริ่มนับถือตนเอง มองโลกในแง่ดี เปิดเผยตัวเอง และควบคุมชีวิตของเราเอง แล้วคุณก็จะพบว่าความสุขอยู่ไม่ไกลจากตัวเราเลยค่ะ ต่อไป เทคนิคการเพิ่มความสุข เรามาดูเทคนิคการเพิ่มความสุขให้กับตนเองกันค่ะ หนึ่ง นักจิตวิทยาแนะให้ตระหนักว่าความสุขที่ยั่งยืนนั้นไม่มีสูตรสำเร็จในการสร้างค่ะ แต่มนุษย์มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพความเป็นอยู่ของตนเองได้ ไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจนเราก็มีความสุขได้เหมือนกันค่ะ สอง การควบคุมตารางชีวิตของตนเอง เช่น แบ่งเวลาออกเป็นส่วนๆตามเป้าหมาย แล้วทำตามที่วางแผนไว้ แล้วเราจะรู้สึกว่าเราสามารถทำอะไรได้อีกมากมายเลยล่ะค่ะ สาม ทำตัวให้มีความสุข ซึ่งทำได้ง่ายๆ ด้วยการยิ้ม นักจิตวิทยาพบว่าเมื่อเรายิ้ม เราจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น เพราะฉะนั้นอยากมีความสุขก็ให้ยิ้มเข้าไว้นะคะ สี่ หางานหรือกิจกรรมที่ชอบทำในเวลาว่าง ที่ได้ใช้ทักษะของเรา กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้มีสมาธิ เพลิดเพลิน รู้สึกอยากทำงานให้สำเร็จ จนรู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ห้า ออกกำลังกายเป็นประจำ ซึ่งการศึกษาพบว่าการออกกำลังกายนั้น นอกจากจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังสามารถบำบัดอาการซึมเศร้าทางจิต และความวิตกกังวลได้ด้วยค่ะ หก นักจิตวิทยาแนะว่าการพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อถึงเวลาพัก ก็ต้องพักให้เต็มที่เพื่อเติมพลัง หากเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ก็จะรู้สึกอ่อนเพลีย เฉื่อยชา และอารมณ์เสียได้ง่ายขึ้นค่ะ เจ็ด การให้ความสำคัญกับคนใกล้ชิด อย่าลืมทนุถนอมความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดด้วยการแสดงความรักให้อีกฝ่ายได้รับรู้ หมั่นแสดงน้ำใจต่อคนใกล้ชิด เหมือนที่แสดงความมีน้ำใจกับผู้อื่น ใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกัน และเติมความรักอยู่เสมอ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณทุกข์ใจ เศร้าใจ คนใกล้ชิดนี่แหละค่ะที่สามารถเป็นยาที่เยียวยาจิตใจของเราได้ แปด นักจิตวิทยาแนะว่าให้เรามองข้ามความต้องการของตัวเองไปบ้าง แล้วดูว่าผู้อื่นต้องการอะไร ต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเราบ้าง เพราะการทำความดีโดยการช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นมีความสุข ก็จะทำให้เรารู้สึกอิ่มเอิบใจได้เหมือนกันค่ะ เก้า หันมามองและตระหนักถึงสิ่งดีๆในชีวิตที่เรามีอยู่ คนที่จดจำและซาบซึ้งกับสิ่งดีๆในชีวิตจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่สิบ การสร้างศรัทธาในศาสนาเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ ผลจากการวิจัยพบว่าผู้ที่ศรัทธาในศาสนาใดก็ตามจะสามารถปรับตัวกับเรื่องร้ายๆได้อย่างดี รู้สึกว่าชีวิตของเรามีเป้าหมาย มีความหมาย ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และแน่นอนว่าจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นค่ะ ความสุขเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราและหาได้ไม่ยาก แค่เพียงเริ่มต้นจากการเข้าใจตนเอง มองเห็นคุณค่าของตนเอง พอใจกับชีวิตง่ายๆ รู้จักพอ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อรับการเปลี่ยนแปลง และประสบการณ์ใหม่ๆ ในชีวิตค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดว่า อี พี ต่อไป เราจะมาพูดเรื่องอะไร ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ